พี่เชอร์ก็เลยว่าคือเราไม่สามารถเปิดอะไรได้เลยอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังเกี่ยวกับฝั่งญี่ปุ่นอะเหมือนเพลงวงเราแต่ว่ามันก็เป็นดนตรีของทางนู้นอะไรเงี้ยมันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีเปิดได้แค่ใน iAM เพลง Original RD อะเงี้ยมาลีอย่างเงี้ยได้คาร่าได้แคมได้พ็อกซี่ได้แต่อะไรที่มันแบบสมมตินะสมมติ heavy rotation มันก็ยังอาจจะยังเสี่ยงอยู่เพราะว่ามันเป็นเสียงญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที
เออใช่จะพูดเรื่องร้องเพลงด้วยคืออยากมาร้องเพลงแก้ตัวรอบที่แล้วมากรู้สึกผิดมากรู้สึกรอบที่แล้วร้องแบบ นอยมากแต่ว่าตอนนี้หายแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ไปร้องไปตั้งใจร้องมาใหม่แล้วรู้สึกดี <laughs> รู้สึกว่าร้องดีขึ้นแล้วแล้วคือหลังจากที่ Nammonn ร้องเพลงไปแค่วันเดียวใช่ไหมคะวันถัดมาอยู่แอดเอไลน์มาแบบ ไม่สามารถแบบใช้เพลงของแบบคนอื่นได้นะอะไรเงี้ยเหมือนแบบร้องเพลงหรือเปิดเพลงสักอย่างเนี่ยแหละเปิดของคนอื่นไม่ได้นะอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเฮ้ยหมายถึงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็เอ้ยเราหรือเปล่าพอ Nammonn เพิ่งแบบว่าร้อง365ไปใช่ไหมก็เลยแบบแปลกๆ <laughs> ก็เลยทักไปหาพี่เชอร์ว่าแบบว่า ไม่ดิวันนั้นนะจริงๆอะวันนั้นนะที่แบบว่าลงแบบขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แบบไลฟ์ร้องที่ร้องเพลงวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนพอพี่เชอร์อ่านข้อความอะพี่เชอร์ก็แบบว่าเกิดอะไรขึ้นก็แบบว่าอ๋อเปล่าค่ะคือทุกคนปาคุกกี้ให้แล้ว Nammonn ร้องเพลงแต่ว่ามันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยแบบขอโทษค่ะอะไรอย่างงี้พี่เชอร์ก็อ๋ออะไรอย่างงี้แต่แล้ววันถัดมาไอ้ก็แบบพูดถึงเรื่องเพลงในไลฟ์นี่แหละแต่จำไม่ได้ว่าร้องเพลงหรือเปิดเพลงอะไรอย่างงี้ก็เลยแล้วมันก็เลยเฮ้ยพี่เชอร์เขาวันก่อนร้อง365ในไลฟ์ไปเป็นไรหรือเปล่าแบบว่าเหมือนแบบเป็นไรหรือเปล่าคะร้องเวอร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วแบบเปิดเป็นเสียงเลยอะไรเงี้ยพี่เชอร์ก็เลยว่า จริงๆแล้วมันก็เสี่ยงอยู่คือเราไม่สามารถเปิดอะไรได้เลยแบบว่า เหมือนแบบภาษาญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยเหมือนแบบอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังเกี่ยวกับฝั่งญี่ปุ่นอะเหมือนเพลงวงเราแต่ว่ามันก็เป็นดนตรีของทางนู้นอะไรเงี้ยมันก็ยังเสี่ยงอยู่ดีอะไรอย่างงี้ก็แบบ เราก็แบบว่าแบบอย่าดีกว่าอะไรอย่างงี้แบบว่าถ้าเกิดว่ามันถ้ามันได้ก็แบบว่ายังไงอะแบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพยายามเปิดอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นแล้วก็แบบเพลงวงอื่นเปิดไม่ได้เลยเปิดได้แค่ใน iAM ที่แบบ iAM ถือลิขสิทธิ์เพลง Indie Camp เนี่ยได้ Proxy นะคือ <laughs> Proxy เปิดได้แต่เพลงวงตัวเองเปิดไม่ได้ <laughs> นั่นแหละก็คือโอเคเพลง Original RD อะเงี้ยมาลีอย่างเงี้ยได้คาร่าได้แคมได้ Proxy ได้แต่อะไรที่มันแบบสมมตินะสมมติ heavy rotation มันก็อาจจะยังเสี่ยงอยู่เพราะว่ามันเป็นเสียงญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ก็คือนั่นแหละ46ก็คือไม่ได้เลย น้ำมนต์เคยเปิดไปแล้ว ถ้าวันไหนน้ำมนต์บินก็คือทุกคนคือมันมีจริงๆที่แบบว่าเหมือนโดนเราอาจจะโดนเก็บค่าลิขสิทธิ์เพราะแอปมันแบบว่ามีคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบว่าโอเค ตอนนี้ก็คือ 48 เปิดไม่ได้ครับ เปิดได้แค่ที่ iAM ถือลิขสิทธิ์เท่านั้นขออนุญาตมาแจ้งทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เปิดเพลงวงเลย หรือทำไมเปิดแต่เพลงผู้ชาย หรือแบบทำไมเปิดคาร่าอย่างเดียว เปิดอีที่แคมป์ทำไมไม่เปิดเพลงวงก็คือ ขออนุญาตชี้แจงว่าลิขสิทธิ์ค่ะไม่หลบลิขสิทธิ์ก่อนนะครับเออใช่ถ้าเป็นเพลงครูเออย่างเงี้ยลองฟังเปิดได้ครูเอบอกว่ายินดีมากอะไรอย่างงี้ครูเอบอกยินดีมากเปิดเลยร้องเลยอะไรอย่างงี้เพราะว่าคือละอองฟองจะปล่อยเพลงใหม่ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็คือได้ดูท่าเต้นแล้วก็แบบครูเอก็ร้องให้ฟังแล้วเพราะมากพอแบบเพราะมาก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 ทุกคนแบบรอฟังเพลงละอองฟองกันด้วยนะคะเพราะว่ามันเพราะมากจริงๆแบบติดหูมากเอากลับมาเปิดให้แม่ฟังแม่ฟังแบบรอบเดียวแม่แบบว่าเอ้ยเพลงแบบติดหูจังอะไรอย่างงี้แบบฟังรอบเดียวก็ร้องได้เลยอะไรอย่างงี้ทางที่ดีก็เหมือนแบบคือเพลงวงเราคือมันก็ได้แหละแต่ว่ามันก็แบบเป็นไปได้ก็เออเป็นอย่างอื่นไปเถอะอะไรเงี้ยแบบเอาที่มันแน่ๆแบบยังไงเราก็คงไม่โดนเก็บแน่ๆอะไรเงี้ยก็คือเพลงแบบที่ iAM ถืออะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยแบบนั่นแหละ อันนี้ก็คือได้แน่ๆอะไรอย่างงี้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำ playlist iAM เลย มันก็อาจจะแบบว่าเปิดวนไปวนมาอยู่เพลงแบบมีอยู่ไม่กี่เพลงก่อนนะคะพอเข้ามาเป็น 48 แล้วต่างจากที่คิดก่อนเข้าวงไหมเอ้ย ทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้ำมนต์คิดมาตลอดเลยแบบว่าเหมือนวันอันนี้คือไม่ได้เอาไปพูดกับครูเอคือตอนคือเหมือนแบบตอนที่ครูเอเรียกไปคุยอะมันนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรบ้าง แต่ว่าพอมาตอนนี้ใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เข้ามาในวงแล้วคือกลัวมากๆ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 อีกอย่างหนึ่งอะก็คือการที่เราจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าพอแบบเป็นแฟนคลับมาก่อนใช่ไหมคะเราก็แบบรักวงมากชอบวงมากๆคือแบบถ้าใครบอกว่าน้ำมนต์ไม่รักวงน้ำมนต์จะรู้สึกแบบน้ำมนต์จะเศร้ามากเพราะแบบมันเป็นคำที่ไม่อยากได้ยินที่สุดแล้วอะไรเงี้ยคือน้ำมนต์รักวงมากจริงๆนึกออกปะนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่ากลัวกลัวเหมือนกันว่าเข้ามาแล้วแบบว่าเหมือนอาจจะเพราะระบบหรือแบบอะไรต่างๆ มันทำให้เรารู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมกับสิ่งที่เราชอบแบบถ้ามีวันหนึ่งแบบว่าจากที่รักวงมากๆกลายเป็นแบบรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกแบบอุ้ยอะไรเงี้ยก็เลยกลัวมากตอนนั้นนะที่จะเข้าแบบเลือกว่าจะเข้าดีไหมอะแบบพอเข้ามาแล้วแบบหลังเป็นแคนดิเดตแล้วไอตอนที่แบบ final แล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบอยู่ในใจว่าแบบเฮ้ยเราควรจะไปต่อไหมกลัวว่าวันหนึ่งมันแบบรู้สึกไม่ดีกลัวแบบว่านึกออกไหมกลัวแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบกลัวกลัวเราแบบรู้สึกกับวงไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ว่ายังไงน้องก็รู้สึกว่าน้องก็น่าจะยังรักวงต่อไปอยู่ดี <laughs> ใช่นั่นแหละก็เลยกลัวเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเราก็เลือกจะเข้ามาในวงนะคะเราจะสู้เพื่อวงเราจะแบบเพราะว่าน้ำมนต์เขียนไว้ไงว่าแบบว่าเอออยากเข้าวงเพราะว่าอยากใช้ภาษาญี่ปุ่นของเราให้มันเป็นประโยชน์กับวงนะอยากจะใช้แบบว่าใช้ของภาษาญี่ปุ่นพาวงไปให้ได้ไกลกว่านี้แบบถ้าเขาเรียกใช้งานอะไรน้ำมนต์ก็จะไปทำงานให้หมดเลยถ้าเขามีอะไรให้น้ำมนต์ทำน้ำมนต์ก็จะทำแบบไม่เกี่ยงมีอะไรเข้ามามีโอกาสหรือมีอะไรให้เข้ามาทำนั่นทำนี่ก็จะแบบเข้าใจหมดเลยแบบไม่ใช่เข้าใจจะทำหมดเลยนั่นแหละจะทำทุกอย่างเลยถ้าอะไรที่ทำแล้วแบบทำให้วงแบบไปข้างหน้าต่อได้แบบวงยังอยู่กับเราวงยังเป็นวงที่เรารักอยู่ก็คือทำหมดเลยค่ะมันแบบไม่เกี่ยงเขาให้เราทำอะไรก็จะทำวันนี้เพิ่งเจอแอดบูไปเอง แอดบูอันเนี้ยรู้สึกผิดกับแอดบูมากไม่อยากจะพูดคือทุกคนรู้ไหมคะว่าแอดบูใครทุกคนไม่น่าจะรู้ใช่ไหมว่าแอดบูใครหรือทุกคนรู้ว่าแอดบูคือคนไหนน้ำมันรู้ไหมว่าแอดบูชอบอะไรแอดบูชอบมายูโย <laughs> แอดบูชอบหมานุ่มเออใช่เดี๋ยวนะคือแล้วทุกคนรู้จักแอดบูจริงเหรอแบบรู้จักแบบรู้เลยเหรอว่าแบบเขาคือใครทำไมทุกคนรู้กันหมดเลยอะรู้ว่ามันเขาเป็นใครอะ ตอนนี้น้ำมนต์ไม่รู้เลยนะจนน้ำมนต์เข้ามาถึงจะรู้ว่าไอ้เนี่ยเหรอไอ้นี่ไอ้หมอเนี้ยเหรอคือแอดบู หรือแอดเองอะน้ำมนต์ก็เคยอยากรู้มากว่าตั้งแต่ตอนนั้นอะใครคือแอดเอแอดเอคือไม่ไปเชออันนี้รู้แต่ใครคือแอดเออะไรเงี้ยตอนนั้นคืออยากรู้มากพอเข้ามาก็อ๋อคนนี้เองคือแอดเอสวัสดีค่ะแอดเออะไรเงี้ยแล้วคือแบบรู้สึกดีใจที่รู้ว่าเขาเป็นใคร แอดบูคือเป้ไม่ใช่เขาคนละคนกันครับเขาคนละคนกันครับรู้เองหรือถามอ๋อไม่ได้ถามค่ะเหมือนแบบว่าเขาก็ว่าอ๋อเนี่ยแหละคนนี้คือแอดนี่แล้วก็อันนี้คือแอดนี่ก็อ๋อ ขออนุญาตชี้แจงคือที่แต่งหน้าไปซ้อมมาหรือแต่งหน้าเพราะว่าไปทำภารกิจแห่งชาติมา2อย่างด้วยกันอีกอันนึงก็คือไปทำกับไปแบบมารีตลกมากนะนั่นก็คือทำอันนั้นอีกอันนึงเป็นภารกิจแห่งชาติแบบแห่งชาติสุดๆถ้าทุกคนรู้ว่าทุกคนก็จะแบบฮะน้ำมนต์หรออะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็ได้เกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็นั่นแหละมันเกิดขึ้นไปแล้วนั่นแหละเป็นภารกิจแห่งชาติก็พอเราไปทำภารกิจแห่งชาติเราก็เลยแบบว่าโซมาแบบดูดีนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะรู้แต่ว่านั่นแหละมันเป็นภารกิจแห่งชาติทุกคนมันเป็นแห่งชาติแบบแห่งชาติจริงๆอย่าบอกนะว่าทูตสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นไม่ใช่ คือมันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับน้ำมนต์อะเนอะปะแต่มันก็แบบว่าโอเคเราได้ลองทำไปแล้ว สู่ความสามารถของเราแล้วแห่งชาติไทยหรือชาติ BNK พอค่ะชาติ BNK พอค่ะไม่ทุกคนเดาไม่ถูกหรอกอันนี้มันไงทุกคนก็เดาไม่ถูกแน่นอนแต่ว่ามันเป็นภารกิจแห่งชาติ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.